เอาล่ะคงไม่ต้องเสียเวลาล่าแกอีกห้าซอยแล้วสินะ
โอเคช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหมฉันไม่รู้อะไรเลยฉันไม่ใช่คนที่พวกนายตามหา
แล้วแกจะหนีทำไม
คนอย่างพวกนายยังไงก็ฆ่าฉันอยู่แล้วนี่
ก็ ถือว่าเคราะห์แกซวย แต่ว่าฟังนะ ฉันเกลียดพวกโกหก พวกมันชอบทำเราเสียเวลา แกต้องบอกมาว่าแกรู้อะไรบ้างเพราะว่าฉันขี้เกียจรอแล้ว
พวกพวกนายไม่
โอเคพอ จัดการเขาซะคาริ
อย่าพวกนายเลือกผิดคน
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะถามจากปากของแก พวก เอ็น ที ซี ที่เหลืออยู่ไหน
ก็ได้ก็ได้งั้นมาทำข้อตกลงกันฉันจะบอกเรื่องที่รู้แล้วพวกนายค่อยปล่อยฉันไป ง่ายๆนะ
หรือไม่ก็เราฆ่าแก
ฉันไม่ติดหรอกนะ
ไม่ไม่ไม่ได้พวกนายช้าไปพวกเขาหนีไปหมดแล้ว
ที่ไหน
แอสโตรู้ทันไม่มีทางที่พวกนายจะ
ที่ไหน
ที่ Section Seven พวกเขาถึงที่ Section Seven แล้ว พวกนายไม่รู้หรอกว่ากำลังเล่นกับอะไรอยู่ ไม่รู้หรือไงว่าพวกเราเป็นใคร
แกรู้ไหม ฉันไม่แคร์ว่ะ นั่นสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่แกฆ่าไป
ไอ้เชี่ย
ดูเหมือนว่าคงต้องโทรแจ้งเซอร์โก้ซะแล้ว
ใช่ กลับฐานกันก่อนดีกว่า ค่อยไปวางแผนกันที่นั่น
อย่างพวกแกเอาชนะไม่ได้หรอกช่วยไม่ได้แล้ววะยังไงฉันก็ตายอยู่ดีนี่ แต่พวกแกก็ด้วย
โง่เง่าชะมัด หวังว่างานหน้าเราจะไม่เจอคนแบบนี้อีกนะ ไปกันได้แล้ว ฉันว่าเซอร์โก้คงจะอยากมีส่วนร่วมด้วย
เห็นด้วย แค่ฉันกับเขา พวกนั้นก็แพ้ไปแล้ว